เป็นวันที่22มิยสองพันรข้าพเจ้านายจตุรงคุสวัสดิ์ขอถวายเสียงสวดสายยายพระสูตรพระปริรละมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารยบูชาแด่ครูอาจารย์ทั้งหลายขอฉินของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติลึกได้มีสมาธิจดจ่อเนี่ยขลังพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเชิญหนึ่งบทกาพรัตนตรัยอรหังสัมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระวันต่างอภิวาเทมิสวะขาโตพระวตาธรรมงุธรรมังนะมสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิสองบทบูชาาระไพรีพินาอรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิลังปะณีพุทโธพุเนหิธรมาโนธานิปรามิหิจติสติยาวะชีวังอาหังพุทธังธรรมังสังฆังสารนงคตโตปูเชมิละตัตยังธรรมังจารามิโสทินาสามบทสวดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกวาเลสุขัตตลาคาฉันตุ เทวตาสัทธรรมังมุนิลาชัสสะสุนันตุสักขโมกคตังสเคกเมจารุเปคิริสิกาลตเตจันตะลิเเควิมาเีทีเบตเตจักาเมตาลุวันาคหานีเกหาวัตุมหิเขเตภุมมาจายังตุเทวาชลทลาวิสเมยาขาขันทภะนาคาติถันตาสติเกยังมุนิวราวาจานางสาธโวมีสุนันตุธรรมสาวนาการุอายามปันตาธรรมสาวนาการุอายามปันตาธรรมสาสาวนาการุอายยามปันตาสีบทสวดบุพภภาคะนะมะการ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะห้าบทสวดตายสารณะคามนาปาเะพุทธังสารนังัจฉามิธรรมังสารนังัจฉามิสังฆังสารนังัจฉามิ ทุติยมปีพุธทธังสลาหนังคจฉามิทุติยมปีธรรมังสลาหนังคจฉามิทุติยมปีสังฆังสลาหนังคจฉามิตติยมปีพุทธังสลาหนังคจฉามิตติยมปีธรรมังสลาหนังคจฉามิตติยมปีสังฆังสลาหนังคจฉามิหกวุสวดสัจจกิริยาคาถานัตถิเมสลาหนังอัญญพุทโธเมสลาหนังวัลังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทิเมโหตุสัพปทานัตถิเมสลาหนังอัญญธรรมโมเมสลาหนังวัลังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทิเมโหตุสัพปทา นัตถิเมสารลังอัญยางสังโฆเมสารลังวะลังเอเตนะสัจจาวเชนะโสทิเมหตุสัพพาทาเจ็ดบทสวดติระตนะปนามะคาถาพุทธังนะเมรัตนะพูตสลีลจิตตังทมังนะเมรัตนะพูตะวิสุทธิสารังสังคังนะมเมลตนะพูตะสูสีลติติเอตังนะเมติระตานังลตนะตายาวังสัมาสโมสลิตะวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยายายุตตะคุณาโยคะวะสปะวัตตังอสุมิตามีปิ ตเทวยัตถาติทานเตเอกังวินาตติตเรสมะสัมภเวนะโลเกกัฏาจิจัจเจเลจัปตะภูตังคัมพีลายานาวิสัยยังอติทุถาสัตถังวินยูหิปันติชนะเตหิวิชัญญารูปังโลกามิเกหิจิกัฏันจุรูปะลับพระนียังเกสัิจิสุทธุวิธิตังคุณกายายายานามิหิเยวะชนะตายาสุวิสุตตามปิสมุปัสสะ ตังมนาสีสุตตะภาษาทะา,านังบุญยัติกานณะมะสมุตตมะปุณณภูมังทุกขาประมุตตจนะมุขาสารนางกตานาะปูชาละเหสุประมังอภิปูชเนยยงนิพานะสัชิกิริยายุปะนิสัยทางสัมมากิเลสามะสัมมากิเลสมาละโสทนะสิทธิยาจะสาธุหิอัตถะกุสะเลหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสารนางขามานียะเมวาตาสมาหิตงังติละตานังสารนางขาตามหละลัต ตตินนะทิวังขะาเนสุนมัสัมมนาปูเชมะจาปีสัสตังสุปันสันนะจิตตาตัดานุปาริจาริยาสัทารตาจาปุญเยนะตัตตสุกเตนะสุขีพระเวมุเตเชนะตัสาาสะจสัทภิสุวัตที่โหตุโยเจทธ,ธรรมวินายามิปะมานะภูโตโลกุตตาลาพิสมโยนียโตสุภพชังตัดโสปนิสยาจายะอายมปีโหตุวัตตตตะเยปริจิตโตสุปสัสสาทะกาโร นามาการสิทธิขคาถาโยจากคูมาโมหะมาลาปากัตถสามังวะพุทโตสุขตโตวิมุตโตมาระสาปาสสาวินิโมจายันโตปาเปสิเขมังฉันะตังวิเนยังพุทธังวรันตังสิลาสาระมามีโลกาสานาทันจะวินายะกันจัตันเตชะสาเตชะยะสิทธิโหตุสพันตลายจาจะวินาสเมนตุ ธโมทมโชโยวิยะตัดสัพสัตตุทัสเสสิโลกัสวิสุทธิมารคังนิยานิโกธรรมทะ,ะ,ะทะ拉萨ตาลีสาตตาโหูสันติกาโลสุจินโนธรรมังวรันตังสิละสานาม,ามิโมหปะทาลังอุปะสันตธา,าหัางตันเตชสะสัเตชะยะสิทธิห่ตุสัพันตรายาจาวินาสเมนตุสทัทธรรมะเสนาสุข,ขตานุโคโยโลกัสปาปูปักกิเลส เชตาสันโตสยางสันตินิโยชโกจัสวาคาตธรรมังวิทิตังกัลโวติสังคังวลันตังศีลัสะนานะมามิพุทธานุพุทธังสัมมาสิลัสติติงตันเตชะสาเตชะยังสิทธิโหรตุสัพ,พันตลายาจาวินาสมเมนตุก้าบทสวดนโม,ม,ม,มการอัตกาคาถานโม,ม,มอรหะโตสัมมาสัมพุทธสสมมะเหสีนโนนโม,มอุตตมะธมัสสาสวาคาตัดเสวะเตนิทะนโม,มมหาสังคัสาปิสุวิทธศสีลติทิโนนโม,มโอมาตายารัตัสะลตานตายัสาสาทุกา นโมโอมากาติตาสตาสวตถุตาต,าตายสปินโมากาลปะภาเวนะวิคัจฉันตุอุปัถวานโมากาลานุภาเวนะสุว,วัติโหตุสัพพทานโมากาลสเตเชนะวิถีมหิโหมิเตชาวาสิบบทสวดมหาสมัยสูตรเอวามสุตังเอกังสมยังพระขวาสเกสุว,วิหารติกกัปิละวัตุสมิงมหาวณีมหาตาพิคุสังเคนะสัตทิงปัจจามัตเตหิพิคูสเตเิสพเพเหวะ อรหันตหเทหิตาสหิจาโลกาาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปฏิตาโหติพระควันตังทศนายะพิขูสังคัญจาตาโคจตุนนางสุทธาวาสิกายิการนางเทวานางเอตตทัโมสิอายังโขพระควาสักเกสุวิหารติกาปิลาวัตถุสมิงมหาวันีมหาตาพิขูสังเคนะสัตทิงปัญจมัติหิตพิขูสเตหิสเปเฮวาอรหันตเทหิทาสหิจาโลกาาตุหิเทวตาเยปูเยนะสันนิปฏิตาโหติพระควันตังทศนายาะพิขูสังคัญจะ ยันุณะมยมปิเยนะพระขวาเตนุปัสสังกเมยามาอุปัสสังกมิตวาพระขาวาโตสันติเกปันเตกคาถาภาเสยามาติอัตโขตาเทวตาเสยถาปินามาภะระวาปุริโสสมัชชิตังวาภาหังภาษาเลยะภาษาลิตังวาภาหังสมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวเสสุเทเวสุอันตระหิตาพระขวาโตปุรโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวตา พระขาวันตังอภิวาเทตวาเอกามันตังอัตถังสูเอกามันตังทิตาโขเอกาเทวตาพระขววตโตสันติเกอิมังคาทางอภาสติมหาสัมมโยปวนาสมิงเทวกายาสมมาขตาอาขะตัมมหาอิมังธรรมะสมยังทักขิตาเยวะอัปปราชิตาสังคันติอัตโขอัปปราเทวตาพระขววตโตสันติเกอิมังคาทางอภาสิตัตตาภิกขะวสมาทัหังสูจิตตังอัตโนุชุกามังสูสารถีวะเนตานิคะ เอตวาอินทาริยานี้ักขันติปันติตาติตาโวอปาราเทวตาพระขวาตสันติเกอีมังคาถาังอภาสีเชตวะคีลังเตรรงีตวะปลีกางอินทขีลังโอหัจะมะเมชาเตจะลันติสุทาวิมาราจากขุมตาสุทันตาสูสูนาคาติตาขโคอปาราเทวตาพระขวาตสันติเกอีมังคาถาังอาภาสีเยเกจิพุทธังสรารนังคตาเสนเตคามิสันติอปายะภูมิง ปหายะมนุสังเทหังเทวกายังปริปูเลสันติติอัตโขะคาวาพิคุอมันเตสีเยคุยนะพิขเวทสสุโลกะธาตุสุเทว,วตาสันนิปฏิตาโหติตาถาคตังทัศนายะพิคุสังคันจะเยปิเตพิขเวอเหสุงอติตามัทนาอรหันโตสสมาสัมพุทธา เตสัมปิภะขวานตานางเอตะปรมาเยวะเทวตาสันิปติตาเหสุงเสยถาปิมายะหังเอตะรหิเยปิเตพิกเวพระวิสันติอนาคตมาตานาอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภะขวานตานางเอตะปรมาเยวะเทวตาสันิปติตาภวิสันติเสยถาปิมายะหังเอตะรหิอาจิกิสามิพิขเวเทวกายานางนามานิกิตตยิสามิพิขเวเทวกายานางนามานิเทสิสามิพิขเวเทวกายานางนามานิ ตังสุนาถาสาทุกังมนานัสิกะโลถาภาสิสามิติเอวัมพันเตติโคเตภิกุภะคะวะโตปัจจโสสุมภะวะเอตตะทาวะจักสิโลกะมนุษย์กัสามิยัตถาภูมิมาตถาสิตาเยสิตาคิริคขพะลังปะหิตตาสมาหิตาปูทูสีหาวาสัลีนาโอมะหังสาภิสัมภูโนโูธาตมะนัสสาสุทธาวิปัสสนามนาวิลาพโยปัญจสเตยะตาวา วเนกาปิลาวัตเวตโตอมันตยิสถาสาวกเกสาสนีละเตเทวกายาพิกันตาเตวิชาาถาพิกวูเตเจตาปปะมัคคลุงสุตตะวพุทธสาสนาเตสัมปาตุระหุยานังอมนุสสานาทสนาอเปเกสตะมัทธคุงสหสังอัทสัตตลิงสตังเอเกสหัสานางอมนุสสานามัทธสุงอเปเกนันตะมัทธคุงทิสสัสภะพุตตะหุง ัญจัสัพังอภินญ,ญายะวิว,ว,วัคิตวานะจักภูมาตโตอมันตยิสัทธาสาวากศสาสานีนาเตเทวากายาภิกันตาเตวิชานาถาภิกขะวเยวหังกิตตยิสามีคีลาหินหิอนุปุพพโสสัตสหัสสาวะยัขาภูมากาปิลาวัตวะ,วะ,วะอิทิมันโตชุตติมันโตนะวันโตยัสสินโนมุธมานาภิกามุงพิคุณนังสมิติงว่านางชัสหัสสาะเหมาวัตยาขาณัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุตติมันโตวนะวันโตยัสสิโน โมทัมนาภิกาโมงพิคุณาสัมมิติงว่นางสาตาคิลาติสาอาศายขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตนะมันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกามงพิคุณนางสัมมิติงว่นางอิเจเตโสลัสสาอาศายขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกามงพิคุณนางสัมมิติงว่านางเวสามิตาปัญจสตายขานานัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตวนะวันโตยัสสิโนโมทัมนาพิกามงพิคุณนางสัมมิติงว่นาง กุมพิโลราชาคหาิโกเวปุล拉萨นิเวสนางพิโยนางสตตะสหัสสังยะขานางปายิลูปาสติกุมพิโลราชาคหาิโกโสปาขาสมิติงว่านางปุริมันจะที่สังราชาทัตตะ,ะรัตโตภาษาสติทัพพานังอธิปฏิมหาราชายา,าสศีโสปุตตาปิตัสสะพราะหาูวินทานามามหาภลา อิทิมันโตชุตติมันโตวันนาันโตยัสสินโนมุทมานาภิกามุงภิกุนางสมิติงมานาภักขินันจะที่สังราชาวิรุณโหตับปะสาสติคุมพันธานางอธทิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะวุยธนามามหาภะลาอิทิมันโตชุติมันโตวันนาันโตยัสสิโนมุทมานาภิกามงภิกุนางสมมิติงว่านางปัจฉิมันจะที่สังราชาวิรูปขบุปัสสสตินาคานางอธิปติมหาราชายัสสิโสปุตตาปิตัสสะภะวุยธนามามหาภะลา อิิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสิโนมุธามนาพิกามุงพิกุนางสมิติงว่านางอุตตะลัญจะที่สังราชากูเวโลตัดภาษาสติยขานางอธิปฏิมหาราชายัสสสิโสปุตตาปิตัสสะพะหาวิทนามามหาภาราอิติมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสสโนมุธามนาพิกามุงพิกุนางสมิติงว่านางปุริมาที่สังทัตตัโตทักขิเนนวิรุณะโกปัจิเมนะวิรูปะโคกูเวโลอุตตะ ลังทิสางจาตาโลเตมหาราชาสัมมันตาจาตุโลทิสา,าทัตทานละมานาอัตทังสุวรรณกาปิละวัตเวเตสังมายาวิโนทานสาอาคูวันจะนิกาสทธามายากุเทนตุเวเทนตุวิภูจตวิภูโตสหจันทนโนกามาเสโทจักิน,นุมันทุนิมันทุจะปานาโทโอปมามณโยจะเทว,วสุโตจะมาตลิจิตเตเสนจรขันธโพนาโรราชา,ชาสัณสะโพ อาคูปัญจสิโคเจวะติมพารูสุริยาวัชรสายเตยจันเย,ยจะราชนโนขันทับภาสหรา,าชุภีโมทมานาภิกกามุงพิกุนังสมิติงว่านางอัฐาคูนาภาษานาคาเวสาราสหะตัชกากัมพระรัตสัตลาอาคูปยาคาสหายาติปิยามุนาถะรัทธาจะอาคูนาคายะสสิโนโเอลาวันโนมหานาโคโสปาขาสมิติงว่านางเยนะขะราเชสาหะสาหารันติทิพาธิชาปักขีวิสุทธาจักขเวหา ยศาเตวะนะมามัชป,ปตาจิตตลาสุปนาอิติเต,ะตสะนามังอภยันตะทานาคาลาชาลมาสุสปนาโตเขมยมามก,กาศิพุทโธสันนาหาหิวาจาหิอุปะวะหะยันตานาคาสุปนาสารณะมากังสุพุทธังชิตาวชิลาหัตเถนะสมุทางอสุลาสิตาพาตโลวาสภะวะเ,เ,ตเตอิทิมันโตยศสิโนกาลกัญชามหาพิสมะอสุลาธนาเวขาสาวเวปะจิตติสุจิตติจะปะ หาลาโธนะมูจีสหัสตันจะผลิปุตตานางสัพเพเวโลจะนามกาสันในยหิตตวะผลิงเสนางราหูพัฒธะมุปาขะมุงสมะโยธานีพัทันเตภิกูนางสมิติงว่านางอาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาขามุงวรลุนาวรลุนาเทวาโสมจะยัสสศาส,สาหาเมตตาการุณากายิกาอาคูเทวายัสสศีโนทัศเตเตท,ท,ทัศธากายา สเพน,นานัตะวันนิโนอนติติมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยัสสิสโนโนมุทามานาอภิการุงพิกุนางสาม,มิติวะนางเวนทูจะเทวาสหลีจะอาสมาจะทุเวยมาจันทัสูปนิสาเทวาจันทมาคูปุรักคิตาสุริยะสูปนิสาเทวาสุริยะมาคูปุรักคิตานักตานิปุรักคิตาวาอาคูมันทะวลาหากาวาสูนางวาสโวเศโทสโกปาขาปุลินตโตท,ทัศเตท,ทัสธากายา ส na, ata, ani, ai, itu, ัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุตติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนมุทามานาภิกามุงพิกูนางสมิติงว่านางอาถาเขาอาถาคูสหภูเทวาชลามาขีสิขาลิวาอลิตกาจะโรชาจะอุมมาบุพานิพาสิโนวาลุนาสหธรรมาจะอจุตตาจะอเนชกาสุเรยะลุจิลาอาคูอาคูวาสวาเนสิโนทัศเสตทัศสถากายาสัพเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุตติมันโตวนวันโตยัสสสโนมุทามานาพิกามุง พิคุณนางสามิติงว่านางสม,มานามหาสม,มานา,ามนุสสามนุสุตมาจิทาปะทูสิกาอาคูอาคูมโนปัทูสิกาอาทาคูห้าระโยเทวาเยจะโลหิตะวาสีโนปาราคามหาปาราคาอาคูเทวา,าสัสสีโนทัศเตทัศฐากายาสเพนานาตัตตะวันนิโนอิติมันโตชุติมันโตว,วันนะวันโตยสัสสสีโนโมทามนาพิกการมุงพิคุณนางสามิติงว่านางสุกาการุม,มหาอรุณาอาคูเวขาณสังสหโอทาตะขัยยะหาปามุขาอาคูเทวา วิจักขณาสถาธรตาหารักคาชามิสกาาจริญสสินโนทันยังอาคาปัุนุโนโยทิสาพิวัสติทัศเ,เตทัสฐากายาสเพนานัตตะวันนิโนอทิทิมันโตชุตติมันโตวนวันโตยัสสิโนมุทมานาพิกามุงพิกุณาสัม,มิติงวะหนังเกมตตาตุสิตายามา กัตตา迦จะยะสิโนสัมพิตกาลามัเสตถาโชตินามาจะอาสวานิมานลาติโนอาคูอัตถาคูปลนิมิตาทัศเตทสัทธากายาสเพนานัตตะวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวนะมันโตยะสิโนโมทมนาภิกขมงภิกขุนังสมิติวานัง สัตเถตเทวานิกายาสพเพนานตตะวันนิโนนามันวเยนาคันชุงเย,ยจันเย,ยสัทิสาสหาปวุฒะชาติมัคคีลังโอคาติน,นะมะนาสวรัตคเมขคาตลาลังนาขังจันทังวะอสิตาติตังสุงพุมมาประมัตโตจัปุตตาอิทิมัตโตสหสันนังกุม,มารโอติโสจัตโสปาขาสมิติงวานางสหสพรมมโลกานังมหาพรมมาพิติถติอุปป,ปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสิโส พระเสราอิสราอาคูปัจเจก,กวาสวัตติโนเตสันจะมัจจโตอาขาหาริโตปริวาลิโตเตจะสเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรมมะเกมารัเสนาอภิกามมปัสสาการหา้ามันที่อย่างเอถาคานาตตาพันธัตลาเคนะพันธามัตตุโบสัมปันตาปาลิวาปาริวาเลทะมาโวบุตจิตาโกจินาอิตตตัถฐามหาเสโนกันหะเสนาอาเปสยิปานินาตละมา,าจะสรังกัตวาณะเพระ,าาระวังยถาปวุสโกเมโค ธนยันโตสุวิชุโกตถาโสปจจุภาวัติสังกุโทอาศยังวเสตันเจสัพันเจสัพพังอภิญญายะววากิตตวานัจจคุมาตโตอมันตยิสัทธาสาวะเกศาเสนลเตมาลัเสนาอภิกันตาเตวิชาณถาพิกโวเตจะอาตัปะมมะกะหลุงสุดตวากุทธาสสาสนาวีตะลาเคหิปการมูเนสังโลมังปีอิชยุสเพวิชิตาสังฆามาพระยาติตายัสสิโนโมทันติสหะปูเตหิสาวกา เตชะเนสุตตาติ11บเส่สวดมังคละสุตังออเสวนาจพารานางปันติตานั้นจะเสวนาปูชาจปูชนียานางเอตมังคละมุตตะมังปฏิรูปะกเทสะวาโสจปุเพจากตะปุญญาตาอัตตสัมมาปณิธิจเอตมังคละมุตตมังพาหุสันจจสิปันจวินโยจสุสิกิโตสุภาษิตาจยาวาจาเอตมังคละมุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานางปุตตทาระสังฆโห อนาคูลาจักรมมันตาเอตมังคลรามุตตังทานันจะธรรมะจริยาจะยาตการันจะสังขะโหอนาวัชานิกรรมานิเอตมังคารมุตตังอารตีวิตติปาามัชปานาจะสัญญโมอปปมาโทจะธรรมเมสุเอตมังคารมุตตังคาลโจะนิวาโตจะสันตตีจะกตัญญุตาการเลนะธรรมะสาวนังเอตมังคลรมุตตังขันตีจะโสวัตจะสตา สมมานายานจธาสนากาเลนะธรรมสะกัจชาเอตมังคัลมุตตมังตะโปจะพรมจาริยันจะอริยสัจจานะทัสนานิพพานสัจจิกิริยาจะเอตมังคัลมุตตมังพุทธะโลกาธรรมเเมหิติดตั้งยสนากรรมปฏิอโศกังวิรัชังเขมังเอตมังคัลมุตตมังเอตาติสานิกัตตวานะสัพพัทมะปาราชิตาสัพพัทโสทิงคัจฉันติตันเสตังอังคัลมุตตมันติ12บทสวดรัตนปริทยังกิจจิ วิตังอิทวาหุลังวาสัคเทสุวายังรัตนางปณีตังนโมสมังอัติตถาคเตนะอิธัมปิพุทธเธรตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัธิโหตุขายังววลาคังอมตังปณีตังยชชะคาสักยมุนีสมาหิตโตนะเตนะธรรมเมนะสมัติทิกิจิอิธรมปิธรรมเมรัตนางปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัทิโหงตุยามพุทธเสถูปริวันณีสุจริงสมาธิมานันตะลิกันยะมาหุสมาธินาเตนะเสโม เอเตนะสัมโมนะวิชติอิทัมปิธมเมรัตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเจปุคาลาอัฐฐต,าตตาสตังปัสสตาจตานิเอตานิยุขานิหโนติเตทักขิเนียสุขะตัสสะสาวกาเอเตสุทินานิมหภาภราณีอิทัมปิสังเครัตานังปณีตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเจสุปยุตตามนัสสะทัพเพนะนิกามินโนโคตามาศนามหิเตปฏิปตาอมาตังมิใครหะ รักามุทานิพุติงคุญฉะมานาอิทมปีสังเคระตะนังปณีต่างเอเตนะสัเจนะสุวัตที่โหงตุขีนางปุรานา,นา,นา,างนวังนัติสังภาวังวิรักตาจิตตายาติเกภพระวาสมิงเตขีนะพิชาอาวิลุหิฉันทานิผันติทีลายาทายยมปัตีโปโอิทมปีสังเคระตะนังปณีต่างเอเตนะสัเจนะสุวัตที่โหงตุสิ 13. บสามบทสวดธรรมบทสหสวรรค์ อัตตาหาเวชิตังเสโยยาจาย,ยังอิตลาปชาอัตตาธันตสะโพสสนิจังสัญญาตจาริโน,โนเนวะเทโณนะขันธโพนะมาโลสหพรหมุนาชิตตังอปัชิตังกัยิลาตถาลูปัสสะฉันตุนโนสิบสี่บทสวดเกศปุตสูตรภาสิตะมิทางเตนะพระขวัตตาชานาตาปัสตาอัลาหัหตาสัมมาสัมพุเทนะเอตะตุมเหมาอนุสเวนะมาปรัมมะปะายามาอิติกิริยามา ปิตากะสัมปทานนัมมาตากะเหตุมานายะคะเหนะมาอาการระบปะริวิแตกเกนะมาทิทินิชานักขันติยามาพัพพะรูปะตายะมาสัมโนโนระรุยาธาตุมเมหิอัตะนาวัชานียตา,าอิเมธามากุศลาอิเมธามาสาวัจาอิเมธามาวินยูขะละหิตาอิเมธามาสัมามาตาธรรมาตินาหิตายะทุขายะสังวตันติ อัตตุเมเหปชาเหยาธายาธาตุเมหอัตนาวัชานียาาอิเมธรรมากุสลายเมธรรมานวัชาอิเมธรรมาวินยุปัสถายเมธรรมาสมัตาสมามตินาอิตายาสุขายาสังวัตันติอัตตุเมเหอุปะสัมปันชะวิหะเลยาถาติ15บทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตตมะปะมายุงชลูปนิตัสานสันติตานา เอตังพยังมรณะเปขามาโูปุญญานิกะยิราถาสุขาวะหานิอุปนิยติชีวิตะมัป,ปปะมายังชะลูป,ปนิตาสานสันติตานาเอตังพยังมรณะเปขามาโนโลกาวิสังปะชาเหสันติเปโคโยทะกายเนสนัสัญโม,มวาจายะอุทธะเจตาัสาตาตัสาเตตัสสุขายะหงติยังชีวามานูประกาศโลติปุณทางปุญญ ธรรมโมหะเวรักคติธรรมจารีธรรมโมสุจ like bueno. like ินโนสุขมาวะหาติเอสนิสังโสธรรมสุจินเนณทุขติงคัจติธรรมจารีสเพสังขารานิจติยถาปัญญายปัสติอัฏฐานิพินทติทุเกสัมมโขวิสุทธิยาสเพสังขาราทุขติยถาปัญญายปัสติอัฏฐานิพินทติทุเกสัมมาโขวิสุทธิยาสเพธรมานตตาติยถาปัญญายปัสติอัฏฐานิพินทติทุเกสัมมาโขวิสุทธิยา 16บหกสวดอัปันนะกาชาโดกอปันนกถฐานะเมเกทุติยังอหุตากิกาเอตตธัญญายะเมทาวีตังคันเหแะอัปันนกังพระหุงเวสารนังยันติปปปัตตานิวนานิจะอาลามนุขัดเจตตยานิมนุษสาพยตชิตาเนตังโขงสลนังเขมังเนตังสารณมุตตะมังเนตังสรณมามะขมสัพพทุกขาปมุจจติโยจัพพุธัญจธรรมมันจาสั่งคันจะสารนังกโตจัตตาลิอรลิยสัจ,จานิสัม,มัปป ปัญญายาปสติทุกขังทุกขะสมุปปาทางทุกขัสัจจะติกรมังอริยันจอะอัตถะอัตถังขีกลางทุกขูปสะสะมะคามินางเอตังโถสรานังเกมังเอตังสารณมุตตะมังเอตังสารณมาคมัมมะสัพพทุกขาปมุตติสิบเจ็ดปดสวดพัทธเทกะลัตตะค่ะคาถาอตีตังนานะวาคเมยะนปะติกังเกอนาคตังบุคคลไม่คำนวณน,นึกถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยัตตีตามปัหินันตังอับปัตตันจะอนาคตางังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอน,นาไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอันยังไม่ถึงปัจจุบันนันจะโยธรรมางตัดตาตัดาวิปัสสติอสังหิลังอสังุป,ปังตังวิทามะนุปลูหาเยก็ผู้คนใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่งอนงันไม่คอนแพนในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญธรรมนั้นหนึ่งเงให้ผูกปรงเถิดอันเชวะกิจจะมาตัดปางโกชัญญามาลังสุวเพึ่งทำความเพียรเสียในวันนี้แหละใค่าาูววมตยนนัพุง นาหิโนสังฆะลันเตนะมหาเสนนะมัจุนาเพราะว่าความผัดเพี้ยนกับมัจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแกเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตตะมะทันทติตังตังเวพัทเทกะรัตโตติสันติโตจะอาจิกาเตมุนีติตา,ามตามุนีผู้สงบจำเรืงบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่เกียจข้านทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแลว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแล18บทปดวดสวทินหาปัจเจปเจัจจเค ัจเเวคณะปาทะชาลาธรรมโมมหิชลังอนัตตีโตเรามีความแก่ไปธรรมดาจะล่วงพ้นความแก่ไปไม่ได้พระยาธิธรรมโมมหิพระยาธิอนัตีโตเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธรรมโมมหิมรณัาอนัตีโตเรามีความตายเป็นธรรมดาจะล่วงพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปิเยหิมานาเปหินานาภาโว เราจะละเว้นเป็นต่างๆคือว่าเราจะต้องพัดภาคจากของัของกของจเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกม Isaiah, ม ente, ม o, an, ัมมะสะโกมหิกัมมะทายาโทกัมมโยนีกัมมะพันธุกัมมะปัิสรารโนเรามีกรรมเป็นของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลมีกรรมเป็นแดนเกิดมีกรรมเป็นผู้ติดตามมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยยัง, ка, งกรรมังกาลิสสามิกัลยานาวาปาปะกังวาตัสสะทายาโทภพระิสสามิเรา,า,าทำกรรมอันใดไว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทายาทคือว่าเราจะต้องรับผลของกรรมนั้นๆสืบไป เอวังอัมเฮหิอภินังปัจเจเวคิตตัพังรเราทั้งหลายคนพิจารณาอยู่อย่างนี้ทุกๆวันเทินสิ 19. บเก้าบวสวดเทวตาอุยโยชนะคาถาทุกขัดปัตตาจะนิทุกขาพยาปัตตาจะนิพยาโสกัปปัตตาจะนิโสกาหันตุสัพเพปีปานิโนเอตาวตาจะอัมเฮหิสัมปตังปุญญาสัมปทางสัพเพเทวานุโมทันตุสัมปะสัมปสิทธ สัมปติสิทธิยาทานังทัตตันตุสัทถายาสีล้างลักขันตุสัพพทาภาวนาพิรตตาโหตุคัจฉันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปัญเจการันจะยังพระหลังอรหันตานันจะเตชีนะลักขังพันธานิสัพพโสยี่สิบปวดสดเทวตาปฏิทานาคาถาหันธรรมยังปฏิทานาคาถาโยภนามเศยยาเทวตาสัตนิ ยาเทวตาสันติวิหาระวาสินีทูเปคะเลโพธิคะเลตะหิงตะหิงตาธรรมะธานีนะพระวันตุปูชิตาสดิงกะรลนเตถาวิหารมันทะเลเทะละจะา,า,าจามัชานวกาจัพิกขโวาสารามิกาธานปฏิอุปสากาคามาจากเทสานิคามาจะอิสลา สปานะภูตาสุกิตาพระวันตุเตชะลาผู้ชาเยปิจันทสัมภวาสังเสทชาตาทะโวปปาติกานิยานิการธรรมะวังปฏิจเตสัเพปิทุกัสสะกัลลนตุสังขยังท้าตุจีลางสตังธมโมธรรมัตทราจะปุขลาสังโคโหตุสมะโควาอัทายะจะอิตายะจะอัมเหรักขตุสัพธรรมโมสเพปิธรรมจาริโนวุฒิิงสปปาปุณียามัธมีอริยะอริยปะเวทิเต ยี่ส,สิบเอ็ดบทสวดสัพพะปฏิทานาคาถาหันทะมายังปฏิทานาคาถาโยพระนามเสปุญยญ์สีทานีกัตตสะยาญนญานีกัตตาณิเมเตสันจะภาคิโนโหนตุสัตตานันตาปะมานากาเยปิยาคุณาวันตาจะไมหัางมาตาปิดตาทาโยทิธาเมจาปยาหิตาทวาอันเยมัชาตะเวลิโนสัตตาติดตันติโลกัสมงเตภุมมาจตุโยนิกา ปัจเจกะจตุโกลาสังสารันตาพรว่าพระเวยาตังเยปฏิทานมีอนุโมทันตุเตสยังเยจิมังนับประชานันติเทวะเตสังนิเวทายุมยาทินานาปุญญานางอนุโมทนาเหตุนาสัพเพสัตตาสัพเพสัตตาสัทธาโหตุอเวลาสุขชีวิตโนเคมาปะทันจะปปวนตุเตสสาสิทธะตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือชนเหล่าใดเป็นที่รักผู้มีคุณมีบารดาและปิดาข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางและมีเวรตั้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกําเนิดสี มีขันห้าแลขันหนึ่งแลขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยแลพใหญ่สัตว์เ่าได้ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้าแล้วขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุนโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทราบกันให้ส่วนบุญของข้าพเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจึงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้นเพราะเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่างมีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงเือทานเกษมเถิดขอขอมามัดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิด เราภาคสัจัยที่ฐานว่าหเป็ความเพียรและนส่งใย่งการบูชาพระัตนตไตรด้วยการสาธยายบทสวดมนต์พระสูตรพระปฏิและพระคาถาเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอให้ผนจากทุกไปทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทางทางโลกและทางธรรมขอถวยเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยายมนและธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วโปรดดวยพรให้แก่ข้าพเจ้าและว่าถุกมงคลพระกิ่งปลรีพินาศ โดยมนุษ์ที่สมเด็จพยานสังวรวบรรพวันนิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สาสิ่งสร้างขึ้นตั้งที่ผ่านมาและที่จะจัดสร้างในอนาคตขอจงเปี่ยมด้วยอนุภาพแห่งพระประินคพานมงคลในพระคดาต่างๆขอจงสําเร็จศักดิ์สิทธุประการเทอนสาธุบุญกุศลของพระเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญจิตภาวนาขอน้องถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีจิตศรัทธาร่วมสวดมนต์ทุกท่าน จเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอจงปลดจากราชัยทั้งปวงพ้นจากความทุกข์กายทุกใจทั้งสิน้นประสบความสำเร็จเจริญลุ่งเร้นที่การงานชนะต่อประสักและหมานทั้งหลายส่งบุญพร้อมด้วยทนานักสั่งสมบัติบริวารสมบัติมีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จในการปัสนากรรมฐานเกิดบัญญาญาณและ,จะเจริญด้วยจตุรกโิพรพรชชยทั้ง4คืออายุวันนาสุข,ขะภาละเทินขออนุโมทนาบุญกับครอบครัวยอดเศรษฐีทุกท่าน